บอลเรามีปอดเป็นป่าตองเด้อพี่น้องเด้อ
เปิด take สามจึงตัวโฟกัสการหว่านของเสื้อแดงนะครับตั้งแต่ต้นหัวคลิปของท่านเนี่ยได้ปลาคราวตัวใหญ่ของพี่
ป่าตองไก่ตัวละ 2 โลบ่ได้กันบอลเรามีปอดนั่นนะ เอาอยู่ไกลทางอยู่เมื่อวานน่ะเอาวานสแน่
ตัวใหญ่ประมาณกิโลพี่ปลาขาวพี่อะ
โอ้ย
ประมาณกิโลครับ
3 โลอยู่ครับ
ประมาณ3 โลกว่าครับผม
อันโซ่ว่าท่านนี่
มา โฟกัสการหว่านของท่านแล้วครับมุมนี้มุมหมานแต่เริ่มต้นแล้วครับพี่น้อง
มันของห้างนายุบพดแหว่าท่านว่าท่านว่า
เราต้องตามกันอีกครับผม
โอ้ยมาบ่อนคักบ่อนแน่แต่บ่อนอยู่ไกลข้างบ่อนแน่
take สามจะมีอะไรดีหรือเปล่าฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนี้ปึ๊บเป็นไงครับพี่จะหวานยัง
โอ้ยเอามารอบไหม บ่เกิน 20 นาทีบ่อนขึ้นอีกแท้
5 4 3 2 1เอ
แต่ว่าเป็นปะตองกายเด้อตัวเด็กปะตองกายปะตองกาย้
ยสุดยอด
มีปอดน้ำคน
ไปกันอีกไปกันอีกครับพี่น้องครับหวานซับไป
เอาแต่ว่าบ่อนปึ๊บ มีหูสองหูน่ะปลาคอเด้อ
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งมีหนึ่งโตครับพี่น้องหนึ่งโต
แต่ว่าปลาโดมันสิสะบัดได้แง่งดอกปลาโดนั่นน่ะ
นั่นแหละครับพี่น้องตัวยังใหญ่เลยครับ
ดาบเชือดเล่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาล่อซื้อๆ
สะดุ้งอีกสะดุ้งอีกสะดุ้งอีก
แต่ว่าบ่กินเบ็ดดอกปลาโดนั่นน่ะ
นี่เลยนี่เลยสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งไม่มีโตครับพี่น้อง
แต่ว่าซ่อนสองได้ปลาโดเด้อตัวละ 3 โลขึ้นมีตัวละ 3 โลขึ้น
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดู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 
ขันหูมีขึ้นสองหูน่ะปลาคอ
ครับ ปึ๊บหวานทางนู้นบ้าง
แต่ว่าปลาลูกท้อง
ซอบนั่นมาดู
อัน
ฝั่งนี้ครับพี่น้องเสื้อสีเขียวเสื้อสีเขียว
โคตรเมามาสอนลูกไปหมดแล้ว
นี่ครับมองหาอะไรมองหาอะไรครับพี่น้องปึ๊บปึ๊บแห่สีฟ้ามือซ้ายของท่านลุบลวดลวดอยู่
สอนเอาแตะลูกดอก แต่ว่าเอาไปให้อบตสุริวันกับอบตบุญเลือละ
ปึ๊บกดไปกดไปกดไป ปึ๊บปึ๊บ
<laughs>
เป็นไงครับพี่น้องเป็นไงครับ ปึ๊บสายอยู่มีโตไหมมีโตไหม ปึ๊บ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 มาขอลุ้นนี่ดีกว่าครับพี่น้องนี่ลุ้นดีกว่าปึ๊บแสดงที่หวานไปเป็นไงครับพี่ไม่มีโตเอ้ยมีป่ะ มีป่ะมีโตนึงป่ะมีโตน้อยครับผม ครับได้ยินดีกับท่านด้วยครับผม ไปกันอีกไปกันอีกปึ๊บกลับมาดูเขียวครับพี่น้องเขียว
โอ้
ปึ๊บโยกอยู่มือซ้ายโยกโยกอยู่ปึ๊บปึ๊บหวานไปหวานไปมุมนู้นมุมนั่ง
ลูกพี่สารวัตร ลิ้นน้ำเป่าให้มันไปลิ้นไก่หมุนแท้
นู่นนู่นนู่นมือเสื้อสีเขียวเสื้อเขียว
มันก็สมัครตัว
ท่านได้ปลาอะไรมาหรือเปล่ามือขวางท่านนะครับพี่น้องมือขวางท่าน
ลิ้นโพดลิ้นโพโพด ลิ้นโดดไงโพดเนาะ
ปึ๊บอู้ลุมอะไรกันนะลุมอะไรตรงนู้นนะ โอ้โหโหโห ลุมบานครับพี่น้องลุมบานปึ๊บนั่นเลย เดินเดินเลยสามคนเลยพี่น้อง 3-4 คนเลยครับสี่เลยเตรียมตัวเลยนะ ปึ๊บปึ๊บเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยห้าคนเลยครับพี่น้องห้าปากเลยหนึ่งโอ้ยลุมกันเลยพี่น้องเลยปึ๊บตามอีกหนึ่งตามอีกตามอีกเอ๊บนั่นแหละมา <laughs> ดูนี่ใครจะได้กันเดี๋ยวโฟกัสมุมมันโฟกัสมุมมันไม่นี่กันเลย มุมมันมุมมันมุมมัน นี่ก็ผ้าปากครับพี่น้องนี่เลย ดูกันดูกันมาดูกันมาดูกัน โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แม่ น่ารุ่นแท้ครับพี่น้องเลย
ครับก็ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้ใดเป็นสมาชิกสหกรณ์แวงน้อยนะครับ
โฟกัสไปเลยโฟกัสไปเลยพี่น้องโฟกัสไปเลย
สหกรณ์แวงน้อยมื้อนี้เพิ่นปั่นผลเด้อ
รอเด้อรอเด้อ
นะครับเริ่มตั้ง9 โมงเช้า ไปเรื่อยๆนะครับ ผู้ใดเป็นสมาชิก
เป็นไงครับเป็นไงเป็นไง
สหกรณ์แวงน้อยนะครับปั๊มบางจากเข้านั่นละ
5 รุม 1 เป็นไง5 รุม 1ครับพี่น้อง
มื้อนี้เพิ่นปั่นผลเด้อ แต่ว่าผู้เอาเนี่ยเพิ่นหักตืม
5 ลุม 1 5 ลุม 1มีใครได้ไหม
โอ้ขออนุญาตวันนี้นะครับ ท่าน อดีต ผู้บริหารนะครับ
มีใครได้ไหมเสื้อดำเสื้อดำ
องค์การบริหารส่วนตำบลท่านางแนวนะครับ
เสื้อดำเสื้อดำ
คุณพ่อ สนั่นฤทธิ์นอกนะครับ ถือว่าเป็นบุคลากร
ปึ๊บปึ๊บมาดูเสื้อม่วงพี่น้องสวมหมดแล้ว
ผู้มีความสำคัญในตำบลท่านางแนวของเฮานะครับ
มีแต่ปลาน้อยครับปลาน้อย
ซึ่งเป็น บุปการี ของเสียปิ๊ก
ปึ๊บบานไปทั้งนั้นครับพี่น้องเลย
ของเสียทัศน์
ปึ๊บปึ๊บโยกกล้องมาครับโยกกล้องมา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสจ.
นี่ครับดูเสื้อเขียวเสื้อเขียว
สุวรรณไทยน้อยนะครับมื้อนี้
เสื้อเขียวแหขาว
เอาส่งตัวแทนมานะครับ
นี่นะครับ รอดูสักหน่อย
พ่อสนั่นฤทธิ์นอกนะครับมื้อนี้ มาดูแลทีมงาน นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
ดูแดงนะครับเสื้อแดงเสื้อแดงด้วยครับพี่น้องเสื้อแดงด้วย
มื้อนี้สจ. บ่ได้มานะครับส่ง คุณพ่อนะครับ คุณพ่อสนั่นฤทธิ์นอกมาดูแล
โฟกัสกันบานมันเอาความมันเด้อนั่นแหละมา
คุณพ่อนะครับ
มันมาแดงแดงนั่งไป
บริการในเรื่องของ
ปึ๊บเขียวเขียว
วัสดุก่อสร้างนะครับ
เขียวยืนเขียวนั่งอีกนั่งอีกครับพี่น้องครับ
ราคาย่อมเยาราคามาตรฐานนะครับ
ปึ๊บเลยเลยรอเลยรอปึ๊บแดงขึ้นแล้วพี่น้องเอ
โดยเฉพาะในเรื่องคุณภาพนะครับ ผ
้
ู้
ยเป็นไง
ใดมีปัญหาในเรื่องของ
ปึ๊บไม่มีตัวพี่น้องไม่มีตัวลวกเขียวมั่งซูมมาครับเขียว
การปรับปรุงพื้นที่ นะครับปรึกษาหารือนะครับที่คุณพ่อสนั่นฤทธิ์นอกได้เลยนะครับ
เขียวเขียวเขียว เขียวไม่มีตัวพี่น้องแต้มเท่ากัน
หรือถ้าที่
โยนไปทางนู้นครับ
ในเรื่องบริการในเรื่องของการต้อนรับนะครับ
4-5ปากที่บานก่อนหน้านี้ครับพี่น้องนู่นเลย
ติดต่อที่ท่านสจ.สุวรรณไทยน้อย นะครับได้เลยนะครับ
มุมนั้นเลยมุมนั้นเลย
ท่าน
หวานไปเสื้อเขียวหวาน
เอานั่นมาแล้วนะครับ คุณพ่อ สนั่นนะครับเอา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
มุมนี้ก่อนครับมุมนี้ก่อนมุมนี้ก่อน
ทำบุญน้ำกันเด้อคุณพ่อเด้อนะครับอีก200 บาทนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคุณพ่อสมันนี่เนาะเอาดูแลคุณพ่อไป
ซูมกลับมาซูมกลับมาไม่มีตัวครับพี่น้องไม่มีตัว
ดูแล นะครับ
ซูมกลับมาปึ๊บปึ๊บนี่ทางนี้มั่งครับพี่น้องมาลุ้น สองปากครับนี่ดำ เสื้อดำทั้งคู่ปุ๊บอ้าวดำมือซ้ายของท่านหยิบไปแล้ว เห็นอยู่ครับพี่น้องขาวๆ ปึ๊บ นั่น นั่งไปแล้วนั่งไปแล้วปึ๊บ มา โยนให้แหแดงมั่งแหแดงเสื้อดำ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ปึ๊บมาลดกล้องมาดูแหฟ้าแหฟ้าเสื้อดำครับพี่น้อง
คุณพ่อสนั่นฤทธิ์นอกนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นอาหารเครื่องดื่มให้กับคณะกรรมการนะครับ
นี่ครับนี่ครับนี่เลย
200 บาทนะครับ ขอให้บุญกุศลเด้อให้ย้อนร้อยถอยคืน
โอ้ ยขอหน่อยขอหน่อยปุ๊บนี่พี่น้องครับนี่สะดุ้งครับพี่น้อง
นะครับตอบแทนบุญคุณนะครับท่านพ่อสนั่นฤทธิ์นอก
สะดุ้งคึกคักคึกคักนั่นเลยช้อนไปแล้วครับผม
ให้
ปึ๊บปึ๊บมา
มี การเจริญรุ่งเรืองนะครับสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
ขอโยกกลับมามุมเดิมครับมุมเดิมมุมเดิมมุมเดิมปึ๊บน่านแดงได้ครับพี่น้องแหแดงแหแดงขึ้นไปแล้ว
อยู่เป็น ปูชนีบุคคลเป็นอยู่เป็นโมเป็นลูกเป็นหลานนะครับ
แหแดงแหแดงปึ๊บมาดูแหฟ้ามั่งแหฟ้าถุงเท้าชมพูถุงเท้าชมพู
ให้อยู่โดนๆนะครับพี่น้อง
เราโฟกัสท่านครับผมเป็นไงครับพี่น้องมือซ้ายท่านปึ๊บยกงัดขึ้นมาเอ้ยขาวขาวขาวปึ๊บปึ๊บโยนให้เขียวเขียวนี่ครับพี่น้อง
เอา ผู้ย่างป่าบ่ข้าวบ่
เขียวนี่ก็ได้ครับนี่ ยกขึ้นมาหมาดๆเลย
ผู้ปิ้งป่าบ่ข้าวติ
ปึ๊บปึ๊บ เขียวโยนให้สะดุ้งครับพี่น้องสะดุ้งได้แล้วปากนี่หมานแต่ว่าสะดุ้งนี่วะ
ท่านสารวัตรนะครับ
โอ้ยสะดุ้งหมานแท้
คนชื่อใหญ่ท่านสวัสดิ์นะครับมื่อนี้
นั่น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 ปึ๊บปึ๊บ
บริการในเรื่องของฝ่ายบริการนะครับ
สะดุ้งโยนให้เขียวนี่ครับพี่น้องเขียวนี่เลย
มื่อนี้มาเต็มรูปแบบเลย
เขียวนี่เขียวนี่เขียวนี่
มาเต็มรูปแบบนะครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไงยืนแล้วยื
เอาพี่น้องแฟนคลับนะครับว่าที่เป็น
น ได้ครับพี่น้องได้ขาวขาวขาว
เส้นแหเส้น เรือ
ปึ๊บปึ๊บ
เส้นยองย่อนะครับ
ปึ๊บเขียวเขียวโยนมาทางนี้ครับผมกล้องเดินทางมาซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
เสียแม่มันประชาสัมพันธ์ฮอดอยู่หันน่ะ
ปึ๊บนี่เลยครับพี่น้องนี่เลยฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่น้ำเงินน้ำเงินซูมไป น้ำเงินน้ำเงินแหดำดำแหดำดำ
จัดให้นะครับ ไม่ได้เสียแม่แรงไก่ว่าน่ะประชาสัมพันธ์ฮอดอยู่
ยืนทำท่ายืนทำท่ายืนทำท่าเหมือนมีโตเปล่าพี่น้อง มีไหมมีไหม
มา
ปึ๊บปึ๊บนั่งแล้วถุงมือสีชมพูท่านกดไป เป็นไงครับเป็นไง ปึ๊บมือซ้ายอยู่มือซ้ายถุงมือ ปึ๊บกดลงไปกดลงไป ปึ๊บปึ๊บเป็นไงพี่น้องเอ้ย ขอรุ่นน้ำแน่ครับผม ปึ๊บปึ๊บมาโยนไม่ดำพี่น้องครับดำนี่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 
เอาเป็นไงก็บนล่องแหพี่หมด
ปึ๊บมือขวางท่านครับ ปลาขาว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 
โอ้ช่างปราโมทนะครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโยนไปให้น้ำเงินต่อครับพี่น้องนู่น
บ่สิเป็นงานโค้งหลังคางาน
ครับน้ำเงินนี่น้ำเงินนี่
เล็ก งานรูปพรีเมียมนะครับติดต่อว่าจ้างได้เลยราคา
ปึ๊บ โอ้ยฝั่งนั้นนี่เสียงอะไรกัน
ประหยัด
ปึ๊บปึ๊บซูมกลับซูมกลับพี่น้องครับ
ราคาย่อมเยาคุณภาพมาตรฐานนะครับ
โยนไปขวามือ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 
ทั้งนอกทั้งใน สถานที่นะครับจัดให้นะครับช่างปราโม
นี่นี่นี่ทางนี้มีอะไรกันเนี่ย
ท มื่อนี้มาอำนวยความสะดวกให้พี่น้องเช่นเดียวกัน
ปึ๊บ
เอา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ยังเงียบยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่มีแต่เสียงครับพี่น้องมีแต่เสียง
ถือว่าเป็นนอกเป็นหน้าของทางแนวเฮา มีอย่างไรก็ซอยกันนะครับ
ปึ๊บปึ๊บมาขอโยนมาทางนี้ปึ๊บปึ๊บ
ขอได้รับความขอบคุณนะครับว่าจะเป็นจากท่านกำนัน
ปึ๊บปึ๊บเร็วเร็วเร็วอะไรอะไรอะไรแล้วชี้ชี้ชี้
ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ชี้ชี้ชี้เร็วเร็วหวาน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 ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เอาโอ้
เร็วเร็วเร็วหวานเลยหวานเลยปึ๊บหวานแล้วหนึ่งปากหนึ่งปากมีใครตามไหมมีใครตามไหมมีใครตามไหมครับพี่แสดงตามเปล่าตามเลยตามเลยตามตามตาม
จากการคลังนะครับ จากช่างมงคลเฮานะครับ คุณเฉพาะ เอาดูแลกันนะครับ
ตามเลยตามกระโดดทั้งตัวเลยพี่กระโดดทั้งตัว สวยมากครับผม เอ้ยตามอีกครับพี่น้องเอ้ยปลาไม่ได้ทั้งหัวมัน มาดูกันมาดูกันครับพี่น้องดูกันเลย ตามตามตามปึ๊บปึ๊บตามอีกพี่น้องเลยตามอีกเหนื่อย โอ้นี่ปลาข้าวปลาข้าวปลาข้าวของเขาเนี่ย ปึ๊บปึ๊บมันนี่นะครับพี่น้องครับนี่ดูช้อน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  แหมช้อนไวเหลือเกินครับสะดุ้งเนี่ย
อ้าวขึ้นอีกแล้วทั้งทิศเหนือนะครับ
ปึ๊บไหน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 
โอ้ยปลาข้าวแล้วปลาข้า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 วแท้ๆ โอ้ย
ไหนขึ้นตรงไหน
โอ้ยกันย้อนเราจอบอยู่โดดเนาะ
ขึ้นตรงไหนครับขึ้นตรงไหน
แหก็แหจอนฟ้อนสีแดงย่อมจักเชียบ่เนาะย่าพี่เอ้ย
ฮะ มีแต่เสียงเทพี่น้องเลยขึ้นตรงไหนกล้องหาอยู่เนี่ย
ย่อมจักเชียบ่แหน่ะนะ อ้าวมันจะได้ปลาข้าวมันเงือดแท้ โอ้ยคุ้มค่าแล้วว่ะ มื่อนี้ ร้อยเดียวคุ้มค่าแล้ว
ไหนไหนไหนปลาเข้า
เอาบ่เป็นหยังกันซื้อเราไงคณะกรรมการบ่เป็นหยังเด้อบ่ปฏิเสธเด้อไอพีเด้อ
มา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 
โอ้ยเสี้ยนจากผู้ทอดจากท่าน
คณะกรรมการ ไม่รู้พูดอะไรครับพี่น้อง
บัวใหญ่
ไม่มีสักโตเลยปลาข้าวเนี่ย
โอ้จากก้างบัวใหญ่
พากไปพากไปมา
แล้วได้ปลาข้าวเสย
ดูผมดีกว่าดูผมดีกว่ามา
ซื้อ100เดียวได้กำไร500แล้วว่า
โฟกัสมุมนี้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวสิสมทบทุนกับคณะกรรมการอยู่หรอกแล้วว่า
สองปากสองปาก
เอาเท่าใดก็บ่เป็นอย่างนะ5
ยืน
บาท 10 บาท
ไม่มีโตครับพี่น้องมานั่งบนแพ
กรรมการก็บ่มีเงินดอกเพราะว่าบ่ได้หักค่าใส่ใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ
นั่งบนแพ ยืนยางยืนยางยืนแล้ว
สี สร้างเป็นถาวรวัตถุ
อึบอึบ
นะครับนั่นคือประตูโค้ง
ไม่มีโตครับพี่น้องไม่มีโต
ให้กับท่านเฮา
สูงกลับสูงกลับสูงกลับ
ทางแนวเฮา ถือว่าได้ปูได้ปลาแล้วก็เป็นบุญ
ปึ๊บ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 มานี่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 
เป็นกุศลได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ ปึ๊บปึ๊บมาสองโตสองคนสองคนครับขออภัยขออภัยสองคนสองคน
ทุกบาททุกสตางค์นะครับคณะกรรมการบ่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ปึ๊บ
จัดเป็นบุญเป็นกุศลทั้งเบิดนะครับพี่น้อง
พี่ สะดวกโชว์ปลาข้าวมั้ปลาข้าวโชว์ตรงไหนได้ไหมฮะ ผมถ่ายพี่ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยอยากเห็นนั่นเนี่ยมาซุ่มๆดูอยู่เนี่ย
ขอประชาสัมพันธ์ว่าทีมงานพ่อครัวแม่ครัว
ปลาข้าวตัวใหญ่พี่เนี่ยเห็นมัดไว้อยู่
ให้อาจารย์นักดนตรีในเด้อ
นั่นแหละครับพี่น้อง ประมาณกิโลพี่ครับ
แล้วก็
มัดมัดมัดเอามัดดีแล้วโอ
เอามันบ่เป็นงานมือแรกมันมาขอเขาต้มนั่น้เดี๋ยวอาจารย์นักดนตรี้ก็ได้
พี่น้องเอ ย
เอาเป็นย่ำเอาเป็นกับแก้มช่วงหน่อยนะครับ
สัก 3 โลได้นะพี่เนาะ พี่ยืนหล่อๆด้วยยืนหล่อๆหน่อยพี่ยืนหล่อๆหน่อย อ๋อได้แค่นั้นครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ทีมงานของหมู่หมองคนเลยนะครับจัดให้
ยินดีด้วยครับพี่ครับ
สนุกสนานกันไป
ปลาข้าวปลาข้าวรอเลยรอเลย
จัดให้นะครับสนุกสนานกันไปเด้อพี่น้องเด้อ
มัดอย่างดีเลยมัดอย่างดีเลย
ชาวท่าแนวเฮา
ปึ๊บปึ๊บมาแล้วก็มาลุ้นกันต่อครับพี่น้องหลังจากดูปลาขาวโตใหญ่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 นั่นครับพี่น้องครับได้เรื่อยๆครับผม เทคสามเทคสามให้ความสนุกสนานกับพี่น้องท่านผู้ชมครับผมอ้าวมามีด้วยหลังจากได้ปลามีดิ้นกันนิดหน่อยครับพี่น้อง ให้ความสนุกสนานกันไปครับผม ตามตามตามอีกตามอีกตามอีก
ถูกฝนแม่เขียว
นี่ครับมาเลยมาเลย
เสียจาก
ปึ๊บนี่นี่นี่
ตามคณา
ลุ้นสักหน่อยต้องแห่ฟ้าแห่ฟ้า หมวกฟ้า
ตูรีบอกมา
ถุงเท้าชมพูเท่ครับพี่น้อง
ในหดนายิ้มหน่อยคุณแม่ยิ้มหน่อยครับ รีบนำฟ้าเบา
เอาหัวกระวอดเนี่ยพอ เอารถยางหัวโอ้ยเอาสิเอา
เป็นไงครับพี่น้องเป็นไง
ในฐานะคณะกรรมการนะครับที่
สืบ
เอาจัดให้เลยเนี่ย
ขอรุ่นหน่อยขอรุ่นหน่อยขอรุ่นหน่อยเร็ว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 ชี้แล้วชี้แล้ว
เอาจังสิ
ชี้แล้วชี้แล้วมาเร็วเร็วหวานเลยหวานเร็ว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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งปากหนึ่งปากมาตามพี่เสือแดงตามเลยเร็วเร็ว
เอา 7-8 คนเมื่อกี้ แต่เลยตรวจมาจากแก่งสนามนั่งเนาะพี่น้อง โอ
เร็วเร็วมันไป้ไหนเร็วเร็วเอาอีกเอาปลาข้าวตัวที่สองพี่
ยทีมงาน ผู้ใหญ่เดียว
เร็วปุ๊บเรียบร้อยเลยทั้งตัวเลยครับพี่น้องปุ๊บนั่นแหละ
สร้างอีกเอาไม่มีที่คณะกรรมการอนุญาตให้นะครับเอาจังซี่
สวยมากครับ เยี่ยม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 มาเอาให้ได้เด้อเอาให้ได้เอาให้ได้
ขันมาฮอดประมาณนี้แล้วปลาตัวใหญ่เพิ่นเอาขึ้นมาแล้ว
เอ้ยนี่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 มันนี่ขึ้นตรงนี้ใหญ่เปล่าใหญ่เปล่าใหญ่เปล่า
ปลาตัวน้อย เพิ่นเก่าขึ้นมาแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปลาขาวครับพี่น้องปลาขาว
เอาให้ลงฟรี ให้ลงฟรีแต่ว่านี่ของแม่จังซี่ โครงการรัฐบาลคนละครึ่ง เจ้าว่านได้10 ตัวไม่กรรมการเครื่องนึงเอาลงเลย
ขอดูครับพี่น้องขอดู
เจ้าว่านได้10 ตัวไม่กรรมการเครื่องนึง
หน่อยพวกบานตามแล้วปลาไล่
เอาจัดให้จัดให้
ปลาตัวเดียวแล้วครับผมตามก็อยู่ตามอีกครับพี่น้องตามอีกนั่นแหละครับพี่น้อง
กรรมการก็บ่เดียวไปบ่ฝากลูกฝากเมียแล้ว ผู้อยู่บ้านนั่นแล้วแต่สิหากินเอง่
ปึ๊บ นี เลย
กินแต่อยู่นี่ละ
รอลุ้นกันหน่อย
ให้กรรมการกินอยู่นี่ตัวบ่ให้ท้องแตกตายรถ
เดี๋ยวม่านปลาขาวด้วยพี่น้องม่านปลาขาวปากนี้จะเป็นไงต้องรอลุ้นกัน
หัวโม่หัวบอดด้วยพี่น้องเด้อ
รอลุ้นทั้งหน่อยรอลุ้นหน่อย
นะครับ พูดมาไม่เข้าใจนะครับโอ้ยยางหัวสั่นว่า
เป็นไงครับเป็นไงครับรออยู่
สัวสิเรนทางลาดยางเนี่ยโอ
ข้าง้แพด้วยครับข้างแพเสื้อสีเขียวเสื้อสีเขียว
ย อันนี้ท่านชุดกับยุคไหนพูดมาเป็นว่า
เสื้อสีเขียว
สัวสิมอดแม่งหน่อยเอาเข้าใจนะครับ
ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อน
ให้ลงฟรีนะครับเจ้ากันได้ไหม
เป็นไงครับผม หมานปลาขาวตัวใหญ่ตัวที่สองเปล่า
เอามาปั่นกรรมการนี่เด้อ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาของท่านเลยดูหน้าของท่านเลย
อันในช่วงนี้นะครับเปิดนะครับเปิดพี่น้อง
ปึ๊บ
เสียแล้วพุ่ม
เป็นไงพี่มีตำไหมมีตำไหม
ว้า 101คุณท่านเสียแล้วพุ่มน่ะการเสีย101แต่ละครับคุณท่านน่ะ ป้าวแต่ละตัว
เฮีย
เอากันท่านให้กินเหล้าฟรี
รอลุ้นหน่อย
กับมายกจักโบกสักคนพี่เอามากินกับคณะกรรมการจักโบกสักคนจังลงไป
สงสัยไม่อยู่ครับพี่น้องสงสัยไม่อยู่
กันได้หลายกันได้ปลาข้าวแย่งกัน มาปั่นคณะกรรมการสักคนเด้อ
ปึ๊บไม่อยู่ครับพี่น้องไม่อยู่
ปั่นกันเอาเห็นใจกันนะครับ
ปั่นกันปั่นกันเห็นใจกันไป
ทีมงานของ ผู้เดียว
ปึ๊บมาดูสะดุ้งฝั่งนี้หน่อยดู
นะครับช่างเนนะครับเป็นลูกเป็นหลานของเจ้าตำบลทางแนวเฮา
ขึ้นมาโอ้ยสองตัวน้อยครับพี่น้อง
แล้วก็หลายคู่หลายคนนะครับต่อเนื่องกันมาเป็นจิ๊กซอว์กันไป
ปึ๊บปึ๊บกล้องเดินทางกล้องทางเบรกอีดนี่ครับ
เสี้ยนแห ทุกสารทิศนะครับวันนี้มา ผู้ใดวานหลายได้หลายผู้ใดจอบวันได้โตใหญ่คนว่า
เสื้อดำเสื้อดำแห ชมพูชมพูนี่พี่น้องเลย ปึ๊บกระโดดบานด้วย
นะครับจัดกันไปนะครับจัดกันไป
ดูดิดูดิดูดิสลัดแรงๆ
เอามาช่วงนี้ลงฟรีเอาลงฟรีแต่ว่า
ปึ๊บ
ให้ริบบิ้นคือเก่าคณะกรรมการให้ริบบิ้นคือเก่าแต่ว่าต้องมาดูแลคณะกรรมการเด้อ ขาดว่าอะไรดูแลคณะกรรมการเอา โครงการคนละครึ่งรวดไป
ขอดูสะดุ้งหน่อยครับขอดูสะดุ้งหน่อยซูมกลับซูมกลับสะดุ้งหน่อย
ได้สอง
สะดุ้งสะดุ้งงัดมา
ตัวกับ ปันกันตัวหนึ่ง
ปึ๊บ หมีครับพี่น้อง
คันได้ปลาข้าวง่ายเอาไปรวดเพราะว่าคณะกรรมการว่าเอาน้ำดอก
โอ้ หนึ่งโตน้อยครับพี่น้องหนึ่งโตน้อย
ฝากลูกฝากเมียฝากลูกฝากหลาน ไปให้ผู้อยู่บ้านพุละ กันได้ตัวน้อยๆมาปั่นคณะกรรมการแน่
ปึ๊บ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 ซูมกลับซูมกลับซูมกลับ
เป็นน้ำใจนะครับ
ปึ๊บมาโยนให้เขียวครับพี่น้องเขียวนี่เลย
คณะกรรมการบ้านแหว่าเปลี่ยนดอก
เขียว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 
ได้แต่มาเป่าซื่อๆนี่แหละ
จะขอปิดคลิปเทค 3ครับพี่น้องเทค3
ถือว่าเป็นบุญกุศล กับพี่น้อง
ยังไงครับเขียวขอหน่อยขอหน่อยแดงเลยครับพี่น้องซูมกลับเล็กน้อยจะมีแดงครับแดงแดง
นี่จะ กินแล้วก็เว่าทั้งทีหลัง ขอขอบคุณนะครับ
แดงยืนอยู่บนแพ
ท่าน
ปึ๊บ
อดีตผู้บริหารนะครับ
เขียวนั่งบนแพครับพี่น้องโฟกัสมุมนี้ก่อน
องค์การบริหารส่วนตำบลท่านางแนวนะครับท่านสนานฤทธิ์นอกนะครับวันนี้
นี่ครับนี่ครับ
สมนาคุณแห่
โฟกัสคู่โฟกัสคู่
200 บาทนะครับขอขอบคุณหลายๆ
ปึ๊บแดงนู้นล้างขี้โคลนครับพี่น้องได้เรื่อยๆครับขาวๆ ปึ๊บปึ๊บนั่นแหละครับพี่น้องนี่ครับมากลับมาลุ้นซองปากนี้ครับพี่น้องซองปาก
เอาปลาข้าวผู้ใดสิ เอาเพื่อจะเอาเมื่อบ้านยันมันตาย้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ ยยืนทั้งคู่เลยครับพี่น้องเอ้ยเขียวนี่เขียวนี่ได้ใจได้ใจได้ใจ
ยันเนี่ยมันก็สด เอามาเดี๋ยวนี้ได้เลยนะครับ
ขออนุญาตปิดคลิปครับพบกับผมบอใหม่คลิปใหม่เรื่อยครับพี่น้องครับบ๊ายบาย
ท่าน สนันลิ้นดองนะครับ ซื้อเลยเดี๋ยวนี้เอามาขายเดี๋ยวนี้นะครับ